ผู้หญิงแบบไหนมีเสน่ห์ที่สุดถ้าเกิดว่าคุณมีสองข้อนี้นะคะรับรองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แล้วแน่นอนค่ะกวาง confirm จริงๆแล้วการที่จะบอกว่ามีเสน่ห์ที่สุดเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะต้องมีหลายองค์ประกอบแต่ถ้ามีสองข้อนี้เรียกว่ามีเสน่ห์แล้วข้อแรกเลยนะคะคุณจะต้องเป็นคนที่เวลาพูดแล้วกล้าสบตาคนอื่นแล้วเวลาสบตาเนี่ยต้องยิ้มนะไม่ใช่แบบว่าสบตาแล้วแบบ จ้องเขาหรือว่าจับผิดเขานะคะแต่ต้องเป็นการสบตาที่เป็นมิตรนะคะเป็นการสบตาที่คนที่ถูกจ้องเนี่ยเขารู้สึกสบายใจนะคะเวลาที่ใครสักคนหนึ่งกล้าสบตาเรามันหมายความว่าคนคนนั้นนะเขาเปิดเผยเขามั่นอกมั่นใจในตัวเองเขามีความสุขในการใช้ชีวิตคนมีความทุกข์เนี่ยจะไม่กล้าสบตาค่ะจะหลบตาคนเครียดจะหลบตานะคะให้จำเรื่องนี้ไว้เลยนะคะอยากมีเสน่ห์ต้องกล้าสบตาค่ะข้อที่สองนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นคนที่มีเสน่ห์เนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่ตั้งใจฟังคนอื่นคำว่าตั้งใจฟังคนอื่นเนี่ยจะรู้ได้ยังไงนะคะรู้ได้จากภาษากายของเราเลยค่ะเวลามีใครสักคนหนึ่งพูดอะไรกับเราอยู่แล้วเราแบบนั่งแบบ อืมอืมอันนี้มันเหมือนเราไม่ค่อยตั้งใจฟังแต่ถ้าเกิดตั้งใจฟังนะคะมองหน้าเขาค่ะพยักหน้าตามสิ่งที่เขาพูดแล้วอาจจะทวนถามตามสิ่งที่เขาเล่าให้เราฟังรับรองว่าคุณมีแค่สองข้อนี้คุณกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วอยู่ตรงไหนใครๆก็รักค่ะถ้าอยากเรียนรู้เรื่องนี้มากขึ้นอยากเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แบบเกินต้านเลยกวางแนะนำคอร์สออนไลน์ของกวางหนึ่งคอร์สนะคะชื่อว่าเสกเสน่ห์